วีนานะครับวีนาก็ถือว่าเป็นคนทำแคมเปญได้ดีในทุกแคมเปญเรื่องความเป็น Beauty Queen ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหานะฮะ เรื่องการตรงต่อเวลาเรื่องนี้ไม่มีปัญหานะฮะไม่มีปัญหาเรื่องการทำกิจกรรมก็ดีไม่มีปัญหาความเอาพูดง่ายๆความตั้งใจอ่ะความตั้งใจอ่ะคือน้องก็เต็มที่อ่ะน้องก็เต็มที่น้องก็เต็มที่นะน้องก็เต็มที่แต่ถ้าจะต้องปรับก็คือต้องปรับให้สนุกขึ้นแล้วก็จะต้อง สนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ต้อง participate หมายความว่า ให้คนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆหรือทีมงานหรืออะไรเงี้ยหรือทุกคนได้มีความสุขร่วมกันกับตัวเขา เพราะว่าสังเกตคนจะแบบเกรงใจหรือกลัวไม่รู้นะบางทีน้องๆก็ไม่กล้าคือเล่นกับคนนู้นคนนี้แต่ไม่เล่นเพราะว่าพี่นาอาจจะวางตัวค่อนข้างเป็น official เกินนะฮะในโลกแห่งความเป็นจริงมันจะต้องเป็น magnet อะดึงคนให้เข้ามาหาเราให้ได้เราจะเสิร์ฟใครเราต้องรู้ว่าคนคนนั้นเขาชอบอะไรนะฮะชอบสนุกชอบหัวเราะชอบคือคนเรามันต้องมี moment เยอะๆอะแต่อะแค่นั้นเองแค่นั้นเองต้องมี moment เยอะๆต้องมีหลายๆแบบหลายๆ moment หลายๆ moment นะฮะมันจะทำให้ปลดปล่อยสนุกแล้วก็ทำให้คนรู้สึกไม่กลัว คนรู้สึกไม่กลัวคนรอบข้างนะสิ่งที่มีอยู่โอเคแต่เพียงแต่ว่าบางจังหวะต้องลดมันลงบ้าง ต้องลดมันลงนิดหนึ่งตรงจุดมากต้องลดมันลงนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็แต่งหน้าอะไรเงี้ยสวยหมดแต่ว่าบางทีก็อยากเห็นแต่งหน้าน้อยดูซิสวยไหมสวยอีกแบบหนึ่งไหมอะไรเงี้ยเพราะในชีวิตจริงเวลาทำงานมันต้องแบบมันแต่งอย่างนี้ทุกวันไม่ได้ ต้องแบบร่าเริงสนุกสนานเป็นเด็กน้อยบ้างนะฮะชิลบ้างนะฮะจริตบ้างวีนาดูฮาราดีไป คนอื่นอาจเก่งไม่กล้าทักอันนี้ก็ต้องพูดตามความจริงไง พูดตามแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะ friendly ชอเลาะแชร์ไม่มี border ไม่มีกำแพงเข้าใจมันจะเป็นอีกแบบเนี่ยลักษณะเนี้ยแต่ว่าไม่ได้ไป ว่านะว่าที่ทำอยู่ไม่ดีนะที่ทำอยู่ดีแล้วแต่ว่ามันจะทำอย่างนั้นตลอดอ่ะมันอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างในบางจังหวะเนี่ย อะไรอย่างนี้เป็นต้น น้องขี้เกรงใจถ้าอย่างนั้นต้องเปลี่ยนจากคำว่าเกรงใจแต่เหมาะสมแต่พอควรเพราะว่ามันเป็นแคมเปญของคนปกติอะพูดการสื่อสารทำให้การเกิดความเข้าใจ เหมือน Key Message ของสมัยก่อนอะ AIS หรือ DTAC อะการพูดทำให้เกิดความเข้าใจเพราะว่ายังอายุไม่เยอะมีคนอายุเยอะกว่านั้นเยอะ30กว่ามีหลายคนมากเยอะมากเยอะสุดคือ37แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่มากมายก่ายกองส่วนแพรวนิชไม่มีอะไรนะครับผมว่าแพรวนิช staff ชอบเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮฮาสังเกตไหมทำไม staff จะพุ่งไปทางแพรวง่าย หัวเราะต่อกระซิบเรียกนู่นเรียกนี่ผมยังเรียกป้าเลยบางที พี่ปลาย พี่แชมป์พี่ทีม อะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายเพราะอะไรรู้ไหมมันแบบ มันเหมือนเพื่อนไงมันเหมือนเพื่อน พอมันเหมือนเพื่อนแล้วมันพูดง่ายอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละมันต้องมีตลกบ้างอ่ะ มันต้องมีตลกมันต้องมีเฮฮามีตลกมี entertain มี มีหลุด อะไรเงี้ยมีโก้มีอ้อนมันต้องมีหมดอ่ะคนเราอ่ะมันต้องครบรสครบรสจบข่าวแค่นี้แหละแพรวมงเรือบอส อันนี้เขาเรียกว่าคิดเองเออเองหรือเปล่าจ๊ะ บอกแล้วไงยังไม่มีใครมงสักคนหนึ่ง อย่าไปคีบลุกเยอะอยู่ในสังคมทุกสังคมมันมีแต่ปัญหา แล้วก็มันมีแต่เรื่องที่ดีและไม่ดีสลับกันไป ไม่อยากเสพเรื่องอะไรก็ไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นจบ ใครเขียนด่าก็ไม่อ่านดีดผ่านไปโอเค แค่นั้นเอง นะฮะจะเอาอะไรกันนักหนากับชีวิตขนาดพระยังมีปัญหาเลยเพราะฉะนั้นไม่มีใครดีที่สุดหรอก นะฮะแล้วก็ไม่มีแบบ ไม่มีบริบทใดที่จะบอกว่าทำแบบนี้แล้วดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย จง เลือก เสพอะไรที่มันไม่ถูกใจอย่าไปเสพมันใครด่าก็ด่าไป ฉันไม่ชอบฉันก็ไม่ดู ไม่ใช่ว่าด่าไม่ได้ ก็เราเป็นตัวเราเองอะตอนนี้อะไรตอนนี้คนลุ้นคนมง ยุคบอสมากค่ะ จริงๆคนมงยุคผมไม่ยากนะ คือไม่ได้ยุคผมหรอกคือทุกเวทีที่ผมทำอะไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอก ไม่ยาก เดวพูดไปแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ แอดมินอยู่ใช่ไหมแอดมิน ถ้าเป็นไปได้ก็ลองเอาน้ำหนักลงอีกสักนิดหนึ่งไม่ได้ว่าตอนนี้น้ำหนักเยอะไปนะแต่มันจะทำให้คมอีกคมมากขึ้น มันจะให้คมมากขึ้นตอนนี้มันก็คมอยู่แล้วแต่มันจะคมมากขึ้น ต้นแขนอาจจะเล็กลงหน่อยเอวอาจจะเล็กลงนิดนึงแก้มอาจจะหายไปอีกนิดนึง มันอาจจะทำให้มันรู้สึกโอ้โห อะไรอย่างเงี้ย เอมไปวันที่11ครับวันที่12ไปช่วยทำงาน นอนกี่ชั่วโมง ก็ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงครับเครียดหลายกลุ่มใครจะให้ใครมง โอ้ยมันก็ต้องมีทั้งคนผิดหวังและคนสมหวังอะเนาะถ้าจะให้18มงกุฎเลยไหมล่ะคัด18คนแล้วให้คนละมงไปเลยก็เขาเรียกว่า18มงกุฎเอาไหมก็เป็น18มงกุฎไปเลยดีไหม จาก77ตัดเข้า18คนแล้วให้18คนละมงกุฎไปเลยดีไหมเป็น18มงกุฎ พูดถึง18มงกุฎมีใครรู้บ้างอะว่าใครคือคนส่งปูดำสลานรัตน์เป็นคนส่งหรืออยู่ในทีมงานที่ส่งสมัยนั้นเฮ้อยากรู้พูดถึงทุกกลุ่มจริงเหรอขังมาก MUT กระแสแรงมากขอบคุณครับก็แอดมินคุณหญิงกอบกวยเขาบอกว่าคนที่ใหญ่สุดเนี่ยในด้อมก็คือแก่คนที่ใหญ่สุดของคุณหญิงกอบกวยอ่ะ อายุแก่กว่าผมเกี่ยวข้องกับวชิราวุธวิทยาลัยเกี่ยวข้องกับวชิราวุธผมก็ไม่รู้หมายถึงอะไร ส่งนางสาวไทยสมัยก่อนหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเคยส่งปูดำสลานรัตน์มาก่อน โหยุคเก่ามากค่ะบอสพี่ปูดำใช่เขาบอกว่าอยู่ในทีมที่ส่งแล้วก็เคยมาส่งเวทีบอสต่ออายุแก่กว่าผมนะคนอื่นไม่ต้องคิดว่าเป็นตัวเองนะอายุแก่กว่าผมนะคนนี้น่าจะแก่เยอะแล้วล่ะคงจะแบบ60ไปแล้วหรือเปล่า เขาหลอกบอสไหมไม่นะเขาก็พูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เขาหลอกหรือเปล่า แล้วก็มีข่าววงในว่าเป็นคนที่เคยใส่ร้ายฝ้ายสุภาพร ว่าท้องวันที่กำลังจะประกวด final เป็นคนเดียวกันกับที่ใส่ร้ายฝ้ายสุภาพร มารีสอนวัน final อ่ะวัน final มิสแกรนด์ปี 2016 ตอนที่จะ final ที่ ราชมังคลาใช่ไหม ราชมังคลา อยู่ๆวันนั้นก็มีข่าวออกมา เรื่องว่าฝ้าย เคยคลอดลูก มาก่อน เป็นปัญหาใหญ่เลย ทีมงานแล้วผมก็เลยต้องเอาแพทย์พยาบาลมาตรวจฝ้ายแล้วก็ต้องเรียกฝ้ายมาสัมภาษณ์เดี่ยวแยกทันที เค้นความลับ แล้วก็ฝ้ายก็ยอมให้พยาบาลตรวจ หมดเลยนะตรวจแผล ว่ามีผ่าตัดไหมตรวจข้างล่างด้วย เพราะว่าคนนี้แหละ ไปปล่อยข่าว อันนี้ผมไม่ confirm นะ อันนี้คือเขาให้ข้อมูลเพิ่มมา ไปปล่อยข่าวเพื่อ จะทำลายฝ้าย เพื่อให้เด็กตัวเองชนะ ไม่รู้ใคร งงไปหมด เขาว่ากันนะ สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน เคยฟังน้องฝ้ายพูดอยู่ค่ะใช่ตอนนั้นซีเรียสมากเลยกำลังจะ final ตอนบ่าย 2เป็นเหตุ จะเริ่ม1 ทุ่มบ่ายโมงขยะแบบนี้ก็ปัดผ่านเลยฮะ สุขสันต์วันเกิดอะไรอะทำไมล่ะ สุขสันต์วันเกิดอะไร ฝ้ายน่ารักทุกวันนี้ยังได้เกื้อหนุนทำงานให้ฝ้ายอยู่เลย ถ้าฝ้ายจัดงานที่ไทยก็ผมเป็นคนจัดให้ครั้งที่แล้วก็จัดที่หอ MGI Hall พี่ปูดำเขามีเพจนะคะชื่อปูดำสรานรัตน์บันทึกลับเหรอ ใครหาให้หน่อยสิไปภูเก็ตพรุ่งนี้ครับทีมงานแกล้งให้แพรวจม <laughs> โอ้ยมันจะจมตอนไหนแล้วมันก็ไม่ได้จมหรอกไม่ได้แข่งในน้ำจะจมได้ไงจ๊ะเธอ ไม่จมพลอยดีนะครับพลอยสวย นะฮะพลอยสวยพลอยแพงพลอยแพงหลายคนสวยนะสมุทรสงครามสวยนะใครชอบมั่งสมุทรสงครามสวยนะถ้าจัดเสื้อผ้าจัดอะไรเนี่ยให้แมทช์เนี่ยยิ่งสวยใหญ่รอชม production ทุกคนสุพรรณบุรีก็สวยทุกคนไปซื้อบัตรรอบตัดสินซะจะหมดแล้วนะ ทุกคน อีกไม่นานเราอาจจะปิดแล้วนะ อีกไม่นานเราอาจจะปิดแล้วเพราะว่าเราต้องขอเคลียร์ก่อนว่า มันจะมีของสปอนเซอร์อีกที่เรายังไม่ได้กัน ทุกคนเดี๋ยวเราต้องแอบกันให้สปอนเซอร์แล้ว VIP ขอกันเยอะมากเราไม่ให้นะจะไปดูข้างเวทีเลยได้เลย 1,500 2,500 รีบไปโกยนะ 2,000 น่ะ บัตร 2,000 น่ะมันมีอยู่บล็อกนึงเหลือแค่6ที่เอง ใครจะทำอะไรก็ทำนั่งไกลอยู่คุ้ม ไปดูเจมีไนน์โฟร์ทที่ผมทำเพลงให้ก็คุ้มแล้ว สำหรับคนที่ชอบเจมีไนน์โฟร์ทนะไม่ได้ร้องเพลงเดียวด้วยนะ แฟนคลับเจมีไนน์โฟร์ทอยู่ไหน นะฮะ moment แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้นะแล้วก็ แฟนนางงามด่วนเลยนะ ด่วนจริงๆนะซุปเปอร์ด่วนนะครับผมบอกไว้ก่อน กดบัตรหรือยัง ใครยังไม่ได้ไปกดไปกดซะนะ ผมเพิ่งเช็คเมื่อเย็นนี้มันใกล้เต็มมากแล้วนะบางอันน่ะจะหมดจริงๆแล้วนะคุณชะล่าใจนะคุณจะไม่ได้ดูรอบ final ของจริงนะ มาดูให้เห็นกับตาเนื้อก่อน บอสมีเฟซอวตารแน่เลยไม่รู้อะ ใครมามอบมงเอ๊ะลุ้นสิลุ้นเลย พิธีกรรอบ final 2 คน คุณอภัสราป่วยก็บอกแล้ว คุณอภัสราแกจะมางานเราอะ2 รอบแล้วตั้งแต่วันที่30และวันที่5แล้วแกก็มาไม่ได้ เอาเป็นว่าตอนนี้เราอย่าไปคาดหวังแก เพราะว่า แกจะมาแล้วเหมือนแกเครียด อาจจะไม่ได้ไปออกงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เป็นอะไรแก แล้วแกก็จะแบบ ป่วย ท้องเสีย พี่ปุ๊กท้องเสีย พี่ปุ๊กต้องเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วแน่ๆพี่ปุ๊กไม่พร้อมอีกแล้วปวดหัว หน้าไทยเท่านั้น พี่ปุ๋ยเลยขังแหม อย่าไปคิดถึงพี่ปุ๋ยด้วย พี่ปุ๋ยเขา ไม่ค่อยไปไหนมาไหนง่ายๆ เข้าใจบ่ ใช่คนอายุมากกังวลเรื่องการออกงานเวลาแกกังวลแล้วอะเวลาผมคุยอะนะ ผมมีความรู้สึกว่า แกกังวลจนแกป่วยอ่ะ ทุกคนนึกออกปะ แกกังวลจนแกป่วยอ่ะ หน้าไทยสำหรับบอสคืออะไร คือสำหรับผมไม่มีหน้าไทยหน้าจีนหน้าลาวหน้าเขมรหน้าอะไรนะ ผมปล่อยสบายๆผมปล่อยชิล ผมปล่อยชิล ผมปล่อยชิล หน้าอะไรก็ได้ถ้ามันแบบ ถ้ามันใช่ ถ้ามันใช่ก็คือจบ ใช่หมายความว่า value มีทุกอย่างมี entertain มี นะฮะมีแฟนคลับหลากหลาย นะทุกรูปแบบอะไรอย่างนี้ว่าไป วิกตอเรียเหรอผมไม่ได้เชิญน้องมาเลย ปล่อยน้องไปเหอะใกล้จบตำแหน่งแล้ววิกตอเรีย ไม่เอาแคท <laughs> ก็ไม่เอาอยู่แล้ว เธอดูประวัติเธอก็ต้องรู้ว่า <laughs> ไม่เอาไม่ต้องมานั่งถามขี้เกียจตอบ บอสครับพี่เลี้ยงปู่ดำคือคุณดำเกษสยาม เดี๋ยวต้องไปดูก่อนในทีมคุณดำมีใครบ้างที่ยังมีชีวิตอยู่ อายุประมาณ60ไม่บอกหรอกใครมอบมงบอกได้ยังไง พิธีกร final เปลี่ยนไหมเปลี่ยนจากอะไรอะครับ พิธีกรมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรอกสำคัญก็คือ MGI ของเราเน้น ความไม่เปลอะ ความไม่เลอะเทอะ นะไม่ใช่ว่าพิธีกรมาทำให้เราแล้วไปทำให้เวทีอื่น หรือไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเราก็ไม่เอา เขาก็ไม่เอา แล้วพิธีกรที่เคยมีประสบการณ์กับที่อื่นมาเราก็ไม่เอา แล้วก็พิธีกรที่เราควบคุมไม่ได้หลังจากทำกับเราเสร็จเราไปทำที่นู่นที่นี่เราก็ไม่เอา นะเราต้องรักษา branding สำคัญมาก เราต้องรักษา branding นะฮะเรารักษา branding ของเรา แชมป์ จะเกี่ยวอะไรกับแชมป์นะ เรารักษา branding ของเราค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญมองคนละมุมอะมองกันหลายมุมแต่พิธีกรมี2คนก็จบแล้ว คุณไตรภพนะถ้าเป็นไปได้ คุณไตรภพนะฮะจอห์นวินยู คุณไตรภพลิมปพัฒน์นะ พิธีกรในประเทศไทยมันน้อยมาก พิธีกรในเมืองไทยมันน้อยอ่ะที่ทำมาหากินได้แล้ว safety first อ่ะ อ้วนอรชรคือใครอ่ะบอสรู้จักอ้วนอรชรไหม อ้วนอรชร นักข่าวอ่ะ เคยได้ยินสมัยโบราณ พี่อ้วนอรชร อะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินนะพี่อ้วนอรชร ทำไมอ่ะคืออะไรพี่อ้วนอรชรพี่ดูสัญญาเหรอไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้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 อีกแล้วใจ แต่ในยุคผมพิธีกรจะมีบทบาทน้อยมากไม่ต้องไป concern อะไรกับพิธีกรมากหรอก ผมจะแบบ ตัดบทพิธีกร เกือบหมดแล้ว แค่เข้ารายการแล้วก็ไหลยาวไป ผมอยากทำแบบนี้มากกว่าไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรมาก voice over บ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆสำคัญจุดเดียวเท่านั้นคือประกาศผล อย่าเอาแชมป์ก็พอ แชมป์เขาไม่ทำ final อยู่แล้วบริษัทไม่ได้ทำ final อยู่แล้วเธอ เอา PK ก็ได้ PK New แชมป์คืออกเอสจริงๆอะไรวะอกเอสคืออะไรแพรวสามารถทำงานอะไรได้บ้างคะจะเอาไปบอกด้อม โอ้ยก็ทำได้หลายสิ่งอย่างอยู่อะตามสไตล์แพรวแหละ บอสไปภูเก็ตพรุ่งนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พิธีกรรอบ ชุดประจำชาติก็จะเป็นผู้หญิงคนเดียว พิธีกรรอบชุด preliminary รอบชุด preliminary รอบ preliminary ก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียว ปาวีนสุดาอาดี ไม่รู้ พีเคมาเป็นพิธีกรให้หน่อยเด็ก ถ้าลิซ่ามา MU ก็บอกไปแล้วไงว่าไม่ใช่ และลิซ่าเขาก็ไม่มา มีเงินก็เอาเขามาไม่ได้ เพราะเขามีการ request เยอะ เวลาร้องเท่าที่เขาบอกมานะ เอเจนซี่นะเวลาร้องก็จะให้นางงามเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างเข้าใจเปล่า ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วเราจะซื้อเขาได้หนึ่งเขาไม่มีเวลาสองเขามีเงื่อนไข เอานะเราเอาให้สนุกเถอะเราอย่าคิดว่าการประกวดจะต้องดังเพราะนักร้องสิมีได้ มีได้ มีก็ดีมาก็ดี นะฮะ แต่ วัตถุประสงค์เราคือการประกวด Miss Universe นะต้องเป็นที่สุด ส่วนอื่นนั้นให้มาเติม จบข่าว คุณ คนนี้ถามเรื่องอะไรอีกเนี่ยเคยพูดไปแล้วไง Gemini ดีแล้วบอส อ๋อมันจบไปแล้วครับ Gemini and Fourth สำหรับไทยนะ สำหรับ MU 74 ก็จบแล้วเซ็นสัญญาแล้ว คุณณวัฒน์ก็จ่ายเงินศิลปินสำหรับ MU ไปแล้ว 50% แม่แอนได้คุยบ้างไหมคุยทางไลน์ครับเมื่อกี้ก็คุยครับก่อนเข้าไลฟ์ บอสห้ามแพ้ฟอกโอ้โห ได้เลย รอดู สู้ตายอาจจะตายเลยก็ได้ใครจะรู้พรุ่งนี้วันเกิดบอสขอให้บอสมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับแม่แอนจะขึ้นฮัลโหลไหมไม่ผมไม่ให้ขึ้น <laughs> ผมไม่ให้ขึ้น ผมเป็นคนเขียนสคริปต์เองผมไม่ให้ขึ้น เอานะเก๋ๆอยู่ข้างล่างดีกว่านะ อย่าขึ้นไปแล้ว ขอให้บอสปังๆขอบคุณนะครับ Yellow Studio มาเลย มันจะมาสู้ของผมได้ไงของผมอะ Double Yellow อย่าไปฝังจิตฝังใจกับ ชื่อของบริษัทเลย ทุกยุคมันเปลี่ยนไปหมดแหละไม่ว่าบริษัทในไทยหรือต่างประเทศเชื่อผม เราต้องเป็นหนึ่ง เราอย่ารองเป็นรองใคร เราต้องไม่ก้มหัวให้ใครเพราะเราจะต้องพัฒนาตัวเรา สุขสันต์วันเกิดขอบคุณครับคุณปีเตอร์ขอบคุณนะครับ พรุ่งนี้วันเกิดหรออยาก ขอให้น้อง77คนขายของให้คนละ100,000 บาทจบ จะเป็นที่รักของบอสณวัฒน์ทันที ไทยแลนด์คือที่หนึ่ง ทุกคนมันต้องมีการพัฒนามีการต่อสู้มีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลง เราอย่าตีค่าว่าต่างประเทศจะแบบดีที่สุดสำหรับทุกคน ทุกคนรู้ไหมเวลาผมไปอเมริกาแต่ก่อนสมัยเด็กๆอะผมชอบนั่ง United Airlines ปัจจุบันผมไม่นั่งเลย ผมไม่นั่งเลย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะผมไม่ชอบเลยมันเคยเป็นที่หนึ่งมาก่อน แต่ปัจจุบันน่ะ สายการบินเกิดใหม่เป็นที่หนึ่งแซงหน้าได้ง่ายๆนะเช่น Singapore Airlines อันนี้ก็อาจจะเก่าหน่อย Emirates Qatar Swiss Air Austrian การบินไทยผมชอบหมด ผมชอบ United Airlines ครั้งล่าสุดผมนั่งจากสเปน ไปนิวยอร์กเมื่อครั้งมิสแกรนด์สเปนปีที่แล้วเสร็จแล้วผมบินไปนิวยอร์กจากสเปนบินไปนิวยอร์กเลยเพื่อไปเจออิงฟ้าที่นิวยอร์กผมจำเป็นต้องนั่ง United Airlines ห่วยมากแย่มาก บอกตรงๆว่าแย่มาก อาหารการกินก็แย่การบริการก็แย่พนักงานก็ไม่ใส่ใจเพราะมันมีคำว่า union มันอีโก้เท่านั้นแหละฝรั่งอะอเมริกันอะไม่มีอะไรเลย ไม่มีเลย ขนาดนั่ง business class ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน มันเคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น Yellow Studio มันเคยดีที่สุดใช่ มันเคยดีที่สุด ผมมั่นใจว่า มีบริษัทอื่นที่ดีกว่านั้น ถ้าเราจะใช้ของอเมริกันมีเยอะแยะ แต่คนไทยรู้จักแค่อันนี้ไงเพราะว่าเขาเคยแบบมี end credit ก็เลยจำมันไว้ ฟังเพลิน มีข้อมูลน่ารู้มากค่ะขอบคุณครับ เอฟน้ำพริกแล้วขอบคุณครับ คุณนาชา รับสมัครสตาฟไหมรับครับพนักงานนะทุกคนรับอยู่ตลอดงานเยอะมากทำไม่ทันนะ ตรังเป็นยังไงบ้างก็ดีนะครับ ก็ดีอยู่ ลุงจอยบอกว่าวีนามงคงมีคนอกแตกตายไปหลายคน ครับ หูรถพยาบาลคงวิ่งกันทั้ง เมือง อยากรู้พิธีกร Final MUT จะเป็นใครนอนเดี๋ยวจังเดี๋ยวจะไปนอนแล้วไปอาบน้ำแล้วพรุ่งนี้แข่ง best seller ไหมคะ ขอดูจังหวะก่อนนะครับเพราะพรุ่งนี้มีงานนะครับ ตอนนี้งานมีเกือบทุกวันเลยแต่ว่าต้องหาวิธีการแทรกให้ได้เพื่อจะตัดให้เหลือ5คน แล้วก็ speed ด้วยต้องตัดให้เหลือ4คน ทุกคน Popular Vote เป็นสิ่งสำคัญนะ Popular Vote เป็นสิ่งสำคัญนะตอนนี้ เร็วๆไปโหวตกันด้วย มีประกวดกับเราไหม ถ้าจะไม่มานะครับแต่มีคนจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไปแล้วไม่มาก็ไม่เป็นไร พี่มะนาวเป็นอะไรคะเป็นอะไรอ่ะน้องเป็นอะไร น้องเป็นมิสยูนิเวิร์สเชียงใหม่น้องเป็นอะไร พี่มะนาวเป็นอะไร ก็สวยดีนะพี่มะนาวอ่ะเห็นไลฟ์สดร้องไห้อยู่ค่ะจริงเหรอร้องทำไมอ่ะ ไม่มีมงรองครับมีมงเดียวครับ ด้อมเครียดแล้วนะบอส รีวิวนางงามแต่ละคนเอา ให้รีวิวแล้วไปเครียด รีวิวเพื่อ เครียดเพื่อ รีวิวก็รีวิวเอายังไงอะ ยังไง รีวิวแล้วไปเครียด เขามีแต่ล่าเริงบันเทิงใจ ปรับเปลี่ยนกันไป รีวิวแล้วไปเครียดด้อมร้องไห้กันบ้าง ด้อมสู้ด้อมคู่กำลังจะ1,000เร็ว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  บอสดื่มน้ำเก่งมากเลยโอ้โหมันพูดเยอะครับมันต้องกินเนี่ย กินน้ำเยอะๆดีแต่ต้องกินน้ำสะอาดด้วยนะเนี่ย ขวดนี้ 1,500 ลิตรเอ้ย 1.5 ลิตร แล้วก็เป็นน้ำ pH 8.88 บอสก็ตรงเกินเอาเอ๊ยยังไงจะให้พูดไม่ตรงกับสิ่งที่อยากพูดเอ๊ยยังไงเนี่ย ผมเป็นคนแบบนั้นไม่เป็นนะ ฮะ ผมเป็นคนแบบนั้นไม่เป็นนะฮะจะให้ผมพูดโกหกเอ้ยจะให้พูดไม่ตรงกับสิ่งที่บอกเหรอ ได้เลยเดี๋ยวเที่ยวหน้าพูดให้ไม่ตรงโอเคไหมพูดอ้อมไปทางนู้นทางนี้หลอกไปทางนู้นทางนี้ เมื่อนำผิดผิดถูกถูกไป ดีแล้วใช้ได้แล้ว ไม่แนะนำดีกว่า ดีที่สุด ปล่อยไปเรื่อยๆ เป็นคนตรงก็บอกตรงเกิน ถ้าพูดจาไม่จริง กับพูดตรงเลือกอะไรฮะทุกคน อะไรวะเครียดหนักตอนนี้กลัวชวดมง โอ้ยตายละ จะทำให้น้องใส่ค่ะโอ้โห ผมรายละเอียดผมจำไม่ได้ครับ ถ้ากลัวชวดก็ไปกดตะกร้าไปหายชวด ไปกดตะกร้าแก้เซ็งไป ขอบคุณนะคุณกู๊ดรักบอสที่เป็นบอสแบบนี้ใช่ผมเป็นคนพูดตรงๆผมจะไม่พูดอะไรที่มันแบบมันไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือ อ้อมไปอ้อมมาหรือเสแสร้ง การพูดตรงๆคือทำความเข้าใจง่ายสุด นะ ทารีน่ามาปีน่า เข้าใจง่ายสุด ไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก ถ้าอยากรู้อะไรก็รู้เลย แล้วเป็นรู้การรู้ที่ข้อมูลที่ถูกต้อง คือสิ่งที่ทำให้ตัวเอง จะได้ ข้อมูลที่ชัดเจนและสามารถปรับตัวเองได้เร็วที่สุดนะทุกคนจะไปเครียดทำไม เหลืออีกตั้ง14วัน คิดถึงครัวคุณต่อยนะเห็นไหม ประกวดครั้งนี้ขายของน้อยใช่ น้องๆก็ขายน้อยแล้วกิจกรรมขายของก็น้อยน้อยกว่าแกนเยอะอุ้ยแกนมันทุกวัน แกนเนี่ยนางงามทุกคนได้เงินค่าคอมมิชชั่นหลายแสนกลับบ้านต่อให้ตกรอบก็ได้เยอะทุกคนเร็วๆซื้อหุ้น MGI แล้ว อยากให้ขายเยอะๆก็บางคนก็ คือมันจะมีพวกอวตารคอยด่าบางคนก็แบบ จิตใจไม่แข็งก็เลยแบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ เราต้องหาเงิน เลี้ยงตัวเรา อยากได้ production ดีๆใช่ไหมมันก็ต้องขายของอ่ะวันนี้เพิ่มไป2 ล้านกว่าบาทเฉพาะเบรกแรกเบรกเดียวอ่ะของ Miss Universe Thailand ใครพลาดคือพลาดบอกคำเดียว ตัวนี้ตัวเดียวเบรกเดียวอ่ะเพิ่มเข้าไปอ่ะ ถ้าไม่ขายแล้วจะเอาที่ไหนล่ะ พูดแค่นี้แหละทุกคน หวังว่าคงเข้าใจกันบ้าง ไอ้คนที่แอนตี้อ่ะแล้วชีวิต เขาทำยังไงต่อแอนตี้แล้วทำไงต่อ อันนี้พูดจริงๆนะทุกอย่างต้องใช้เงินครับ ถ้าเราสุจริตเราก็ต้องหาเงิน นะฮะแต่ถ้าเราไม่สุจริตเราก็หลอกให้เขามาทำให้แล้วเราไม่จ่ายเงินเขาอันเนี้ยก็มีฮะก็มี ก็พวกไม่สุจริตฮะ ก็หลอกให้คนมาทำ production ให้เราไม่จ่ายตังค์เขาหลังจากเสร็จงานก็มีครับ ใช้แบบนั้นมันดีเหรอฮะ มันก็ไม่ดีนะฮะ ก็ทำไม่ได้นะฮะ ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ ผมอยู่กรุงเทพครับไปแล้วทุกคน เนี่ยมัวแต่คุยกันอย่างเงี้ยล่ะเดี๋ยวก็ไม่ต้องไปเก็บเสื้อผ้าเลย นะทุกคน ไปแล้วนะสวัสดีครับ